สวัสดีค่ะ Free Money คลิปนี้มาที่แอปนี้กันหน่อยนะคะสำหรับ Survey On แนะนำไป ก็สักพักหนึ่งแล้วนะคะสำหรับ Survey On Survey On เป็นการทำแบบสอบถามที่ไม่มีการลงทุน ไม่มีการแนะนำเพื่อน แอปนี้ทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ใครอยากสมัคร ใครอยากจะทำแบบสอบถามก็สามารถไปค้นหาที่ Playstore หรือไม่ก็ Appstore นะ พิมพ์ไปว่า Survey On หน้าตาแอปเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็ทำการกดติดตั้งแอปอะไรให้มันเรียบร้อย แล้วก็ทำการกดสมัครสมาชิก ขออนุญาตสมัครไม่สมัครให้ดูนะคะ เพราะว่าของนุชมีบัญชีเดียวนะ ส่วนการทำงานอย่างที่บอกว่าแอปเนี้ยเขาเป็นแอปทำแบบสอบถาม เมื่อก่อน Survey On น่ะเขาจะมีการแลกของรางวัลอยู่ 2 อย่างก็คือ เป็นของรางวัลของ Starbucks หรือไม่ก็ PayPal นี่ตอน 2 อันนี้ แต่ตอนนี้การทำงานหรือการแลกของรางวัลของ Survey On สามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้ การถอนเงินของ Survey On ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 30 บาทนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการถอนนะว่าเขาถอนกันยังไง แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน Survey On เวลามีแบบสอบถามเข้ามันจะอยู่ประมาณนี้ นี่ แบบสอบถามของเขาไม่ยากนะคะ แต่ว่าไม่ได้มาบ่อย นานๆถึงจะมาสักครั้งหนึ่ง 2-3 วันมาครั้งหนึ่ง แต่ว่าก็ถือว่า ได้อยู่ เพราะว่ามันจะมีคะแนนที่ได้ง่ายๆ อย่างเงี้ย 1,000 คะแนน 10 คะแนน 150 คะแนน จะประมาณนี้ อันนี้ก็อยู่ที่ว่า ในวันนั้นหรือในรอบนั้นเขาจะส่งแบบสอบถามอะไรมาให้เรา ยังไงก็ลองทำดูแล้วกันนะคะ ส่วนเมนูอื่นๆของเขาก็อยู่ด้านหน้า ไม่ว่าจะเป็น Quick Poll Quick Poll ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับการตอบสำรวจแบบสั้นๆนะ วันละ 2-3 อัน ยังไงก็มาดูได้ ส่วนการแลกของรางวัลของเราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะพาแลก เพราะว่าตัวนี้เป็นอะไรที่ง่ายที่สุด การแลกของรางวัลของเขาเริ่มต้นอยู่ที่ 30 บาท โดยจะใช้คะแนนอยู่ที่ 11,000 คะแนน วิธีการก็คือให้เราเลือกไปที่ True Money ใช่ไหม เสร็จแล้วมาตรงนี้ ตรงที่เขาเขียนว่าดำเนินการต่อ หลังจากนั้น ให้เราเลือกจำนวนที่เราอยากจะถอน 30 60 90 อันนี้ขอเลือก 30 ละกัน นี่เขาจะบอกนะคะว่าจะใช้คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่ ส่วนคนที่จะแลกครั้งแรกเขาจะให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ก่อนนะ อันนี้ของเราแลกไปหลายรอบแล้วก็เลยไม่จำเป็นจะต้องใส่ อันนี้ก็ ดูนิดนึงว่าเขาถามว่าอะไรเขาให้เรากรอกอะไรนะคะ จะได้ไม่เสียเงินฟรีนะ หลังจากนั้นกดที่ถอน การแลกเปลี่ยนของคุณสำเร็จแล้ว ตอนนี้คะแนนของเราลดแล้วนะคะ อ่ะ ปิด อีเมลของเราเข้าแล้ว อีเมลยืนยันการแลกของรางวัลนะ มันเข้าแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดู ว่าเขาส่งมาว่ายังไง การสมัครของคุณสำเร็จแล้วจะได้รับของรางวัลภายใน 1-3 วันการ 1-3 วันทำการขออภัย อันนี้คือการแลกของรางวัลนะคะ จะใช้อยู่ที่ 11,000 แลกอยู่ที่ 30 บาท ก็ประมาณนี้การแลกของรางวัล หลังจากนั้นก็รอเงินเข้า ยอดเงินเดี๋ยวถ้า 1-3 วันถ้ามียอดเข้าเดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตให้นะคะสำหรับคนที่ยังสงสัยว่ามันจ่ายจริงไหมมันได้จริงไหม คือ มันไม่มีค่าคอมนะคะ ตัวเนี้ยทำเองถอนเองไม่มีการแนะนำเพื่อน ใครอยากสมัครก็สมัครได้เลย ใครอยากทำก็ทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องห่วงว่าเอยถ้าฉันไม่แนะนำเพื่อนฉันจะถอนเงินได้ไหม เพราะว่าตัวนี้ไม่มีค่าคอมจากการแนะนำเพื่อนใดๆทั้งสิ้น สายฟรีถอนได้ 100% สามารถไปดาวน์โหลดแอปที่ Playstore หรือไม่ก็ Appstore ได้ ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ